มีละ
<coughs> อันนี้ <laughs> เดี๋ยวให้เขาบรรยายก่อนดี ไม่ได้ชวนมาดูแค่หมูแต่นี่มันเป็นฝี แล้วก็บีบไม่ถึงเพราะว่าหัวไหล่บาดเจ็บ จะให้ลูกสาวบีบให้ โอ้เดี๋ยวก่อนไม่มีอะไรกัดเลยอ่ะ อ้ายเจ็บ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 อ้าย
อุ้ยออกมาละ
อ้ายตายแล้วตายหา
แม่ทิชชู่
อะไรกัดก่อนโอ้ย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 ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ไม่ตายหรอก
โอ้โหทำไมไม่นับ1 2 3ก่อนนะลูก หนูไม่นับเลยอ่ะเขาเจ็บอ่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรกัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องกัดไม่ต้องเกิดมันแล้ว
เมื่อกี้แม่
โอ้ย
เห็นใช่ไหมว่าหัวมันยังไม่ค่อยออก
โอ้ย
อืม
ตรงๆหน่อยดิโอ้ย
โอ้ย
อกสามศอกทำตัวเป็นอันนี้ไปได้
โอ้ ยโอ้ย
อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดหัวมันไหมหัวสีเหลืองๆอ่ะอีกนิดนึงอ่ะอดทนหน่อยดิโอ้ย
โอ้ย อ้า อ้า
อย่าเกรงอย่าเกรง
อ้า โอ้ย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 
เออนั่นไงออกมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเบาๆเอายาฆ่าเชื้อ
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่หมด
ยังเจ็บอยู่เนี่ยยังดูเหมือนแข็งนะแม่น้องไม่ต้องจับดูสิ
ไม่เอาแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยต่อ
ไม่เสร็จแล้ววันนี้แหละ
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
พอ
โอ้ยมันหลุดโฟกัสมึงมาเนี่ยอ้าย หลุดไหมอ๋อเจ็บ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 พอ
เดี๋ยวดีไม่เป็นไรหรอกเนี่ยจะออกแล้วเนี่ยเห็นไหม
หมดหรือยังอะ
ทำเหมือน
พอพรุ่งนี้ก่อนได้ไหมพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้
แม่จับอ่ะแม่ลองจับดูดิมันมีหัวอยู่
ไม่ต้องลองจับอ่ะพอแล้วมั้ง
นั่นไงอะไรเหลืองๆอยู่นะ
ไม่ทิชชู่มั้งหรือหนังวะ โอ้ใช่ใช่ใช่หัวแม่มันใช่วะ โอ้โอ้โอ้เอาอีกสักรอบเพื่อความชัวร์
มันเข้าโฟกัสบ้างไหมเนี่ยเธอ
ข้าวจ้ะ
โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 
ถ้ามันยังบวมอยู่แสดงว่าหัวยังไม่สุกมากนะอาจจะมีสองหัว
โอ้ย
บีบอีกนิดนึง หรืออะไรเหลืองๆอะไรนั่นอะไรคืออะไร
เจ็บพอละ
อ๋อเหรอ ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละใส่ลองๆน่ะ
นี่ใช่ไหมลูกก็เห็นเหมือนกัน
โอ
อืม้
ย
แต่มันไม่มีมันมีเลือดออกมาไงแสดงว่ายังไม่สุกมากแม่รอให้มันสุกก่อนก็ได้
โอ้ย เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วใส่ยาเหรอ
โอ้ย เฮ้ย โคตรเจ็บ เจ็บมาก ทั้งที่ออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนผอมมาแต่ว่าชอบมีอีไขมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นก้อนก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นแขนนี้ก็เป็น
มาหยดยาเหอะ
เยอะมากเลย
อาบน้ำยังอ่ะ
แล้วตอนนี้เจ็บมากเดี๋ยวก็ไปอาบมาเลยนะฆ่าเชื้อก่อนดิ เจ็บมาก
ฆ่าเชื้อเนาะ
เมื่อกี้อุตส่าห์กินมะขามเปียกมาไม่อร่อยแล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้มันติดฟันยังอร่อยตอนนี้ เจ็บมากเลยแขน
อี เลือดชั่วไปล้างมือดีกว่ากู
<laughs> ลูกสาวเขา บ้าแค่นี้นะ
ลองเปิดดูดิ